มะลิใส่ใบไม้ด้วยเหรอ ถอนหมดเลยมะลิถอนใบไม้ด้วย โหใส่ใบไม้ด้วยเหรอ ไหนใบไม้ไว้ทำอะไรลูก <coughs> ใบไม้ทำอะไร
ไม่ใช่
ใบไม้ โอ้เป็นเครื่องปรุงด้วย อ๋อหนูทำอะไรลูก
ได้ทำกับข้าว
เอ้าเหรอ ต้องใส่ใบไม้ด้วยเหรอ อ๋อปิดแก๊สด้วยเหรอ หรือเปิดปิดหรือเปิด ปิดหรือเปิดลูก
ตาจิ๋วตาจิ๋ว
อ๋อเหรอ
ตาจิ๋วหายไปไหนนี่เอง
อ๋อ
นี่ไงตาจิ๋ว
โอเคทำไงต่อ
ถ้ากับข้าวจะให้คุณพ่อ
อ๋อทำให้คุณพ่อหรือคุณแม่ไหม โหใส่ใบด้วยใส่ผักด้วยลูก
เอ้ย อะไร
อะไรไข่ดาวหรือเปล่า
ไข่
อ๋อมีผักด้วยเหรอครับ
ทำกับข้าว ทำผัก
ผัดผักเหรอ
ผัด
อ๋อมีเครื่องปรุงด้วย เอาลิทำอะไรลูก
อะไร
เครื่องบินนะลูกไม่ต้องกลัวพ่ออยู่นะ
ตัวอะไรฉันเคยบิน
อืม มันไปแล้วเครื่องบินไปแล้ว
บาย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 เครื่องบิน
จุก มันไปแล้วบ๊ายบายนะ
เดี๋ยวค่อยมาอีก
อืม